ใครเป็นผู้มีสิทธิ์รับประโยชน์สงเคราะห์บุตร กระทรวงแรงงานโดยสำนักงานประกันสังคม เดินหน้าในการดูแลผู้ประกันตนอย่างเต็มที่ และเพื่อเป็นการแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายในการเลี้ยงดูบุตรของผู้ประกันตน และภาคแรงงาน ให้สามารถเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดี และเป็นกำลังสำคัญในการร่วมกันพัฒนาประเทศชาติ เมื่อวันที่ 1 มกราคม 2564 ที่ผ่านมา ได้ประกาศกฎกระทรวงเรื่อง การจ่ายประโยชน์ทดแทน ในกรณีสงเคราะห์บุตร พ.ศ. 2563 โดยได้มีการปรับเพิ่มเงินสงเคราะห์บุตรจากเดิม 600 บาท เป็น 800 บาท คุณสมบัติผู้ที่มีสิทธิ์รับสิทธิประโยชน์เงินสงเคราะห์บุตร อันดับแรกเลยจะต้องจ่ายเงินสมทบมาแล้วไม่น้อยกว่า 12 เดือน ภายในระยะเวลา 36 เดือน ก่อนเดือนที่มีสิทธิ์ได้รับประโยชน์ทดแทน 2. มีสิทธิ์รับเงินสงเคราะห์บุตรเดือนละ 800 บาทต่อบุตร 1 คน คราวละไม่เกิน 3 คน จนอายุ 6 ปีบริบูรณ์ 3. จะต้องเป็นบุตรชอบด้วยกฎหมาย ยกเว้นบุตรบุญธรรม หรือบุตรซึ่งยกให้เป็นบุตรบุญธรรมของบุคคลอื่น สำหรับวิธีการขอรับประโยชน์ทดแทนสงเคราะห์บุตรทำได้ไม่ยากค่ะ ผู้ประกันตนสามารถยื่นแบบคำขอรับประโยชน์ทดแทน กรณีสงเคราะห์บุตรที่สำนักงานประกันสังคมกรุงเทพมหานคร พื้นที่ สาขา จังหวัด พร้อมแนบหลักฐาน มีอะไรบ้างไปดูกัน บัตรประจำตัวประชาชนของผู้ประกันตนหรือคู่สมรส สำเนาทะเบียนสมรส หรือทะเบียนหย่าของผู้ประกันตน กรณีจดทะเบียนหย่า สำเนาสูติบัตร กรณีเปลี่ยนชื่อให้แนบสำเนาใบเปลี่ยนชื่อสกุล กรณีผู้ประกันตนต่างชาติให้แนบสำเนาบัตรประกันสังคมพร้อมหนังสือเดินทาง หลังจากนั้นสำนักงานประกันสังคมจะมีหนังสือแจ้งผลการพิจารณาและสั่งจ่ายให้เป็นรายเดือน โดยมีช่องทางการรับประโยชน์ทดแทน ผ่านธนาคารประกอบด้วย ธนาคารกรุงไทย ธนาคารกรุงศรีอยุธยา ธนาคารกรุงเทพ ธนาคารกสิกรไทย ธนาคารไทยพาณิชย์ ธนาคารทหารไทยธนชาติ ธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทย และธนาคาร CIMB ไทย รู้กันแบบนี้แล้ว ผู้ประกันตนท่านใดที่มีบุตรอายุยังไม่ถึง 6 ปี ก็สามารถขอรับประโยชน์ทดแทนได้ค่ะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม และไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหว จากสำนักงานประกันสังคมได้ที่ Line Official Account @SSO Thai สำหรับครั้งนี้ สวัสดีค่ะ